โอกาสถูกลอตเตอรี่มีเยอะแค่ไหน
ลอตเตอรี่เป็นการลงทุนไหม
แล้วถ้าอยากสร้างเงิน 6 ล้านโดยที่ไม่ต้องง้อรางวัลที่ 1 ต้องทำยังไง
ไปดูกัน สลาก1ชุดมี1ล้านฉบับทั้งหมด 14,168 รางวัล หมายความว่าโอกาสถูกรางวัลใดรางวัลหนึ่งคือ 1.42% ส่วนโอกาสถูกกิน 98.58% โอกาสถูกเลขท้าย2ตัวคือ1ใน100หรือ 1% โอกาสถูกรางวัลที่1คือ1ในล้านหรือ 0.0001%
โห โอกาสถูกรางวัลที่ 1อ่ะน้อยกว่าหน้าหนาวกรุงเทพอีกนะเนี่ย
นอกจากโอกาสถูกจะน้อยแล้ว โอรู้ปะยังมีคนที่ถูกแล้วไม่ได้ไปขึ้นเงินอีกนะ
สงสัยเขาไม่ถูกเลขท้ายกับรางวัลที่ 1แล้วก็คงไม่ตรวจแล้วมั้ง
แล้วก็มีทุกปีเลย ยิ่งช่วงหลังเนี่ยยอดสะสมมา 2-3 พันล้านตลอดเลย
พี่เอลอตเตอรี่เนี่ยเป็นการลงทุนไหม
ไม่ใช่ ลอตเตอรี่เป็นการพนันประเภทหนึ่ง แต่เป็นการพนันที่ถูกกฎหมาย มีพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องคือพรบสลาก 2517 และพรบการพนัน 2478 เพราะงั้นน่ะลอตเตอรี่ไม่ใช่การลงทุนเด้อ โอ้ รู้จักอาชีพคนขายลอตเตอรี่ปะ
รู้สิ ก็เป็นลูกค้าเขาอยู่
และอาชีพคนซื้อลอตเตอรี่รู้จักไหม
ไม่น่ามีเนาะ
นั่นไง เพราะการถูกหวยเป็นการเสี่ยงโชค มันทำซ้ำๆเป็นอาชีพไม่ได้ ส่วนคนขายลอตเตอรี่เขาค้าขาย เขาทำธุรกิจ เขาถึงทำเป็นอาชีพได้ไง
อ๋อ
ตั้งแต่เกิดมาจำได้ปะเคยถูกลอตเตอรี่กี่ครั้ง
หุยนับไม่ถูกเลยอะ
ทำไมเพราะถูกบ่อยเกิน
เปล่าหรอกเพราะนานจนจำไม่ได้
<laughs>
เนี่ยซื้อมาตั้งเยอะนะพอไม่ถูกอะเงินก็หายไปหมดเลย
งั้นงวดหน้าถ้าอยากเสี่ยงโชคอาจจะลองเปลี่ยนมาซื้อสลากออมทรัพย์ดูได้นะ ถ้าเราไม่ถูกเงินต้นก็ไม่หาย แล้วก็ยังได้ดอกเบี้ยเป็นของแถมด้วย แต่ถ้าอยากได้6ล้านโดยไม่ต้องพึ่งลอตเตอรี่ก็ยังมีวิธีอื่นอีกนะ ถ้าศึกษาเรื่องการลงทุนนะ อันเนี้ยเป็นกราฟผลตอบแทนในหุ้น ปกติจะอยู่ที่ประมาณ 8-12% ต่อปีแบบทบต้น ซึ่งเป็นผลตอบแทนเฉลี่ยระยะยาวที่คนทั่วไปสามารถทำได้ถ้าเราเริ่มลงทุนเดือนละ 2,300 ตั้งแต่เรียนจบตอนอายุ 22 เลยนะ จนถึงอายุ 60 เราก็จะมีเงิน 6 ล้านได้โดยที่ไม่ต้องง้อรางวัลที่ 1 เลย แต่ช่วงเกือบจะ 20 ปีแรกเนี่ย เงินมันจะโตช้ามาก หรือที่เขาพูดกันว่าเงินล้านแรกมันหายากนั่นแหละ หลายคนน่ะท้อ แล้วก็เลิกไปก่อนช่วงเนี้ย แต่ถ้าผ่านไปได้นะ คราวเนี้ยง่ายละ
แล้วถ้าเราอายุมากกว่า 22 แล้วล่ะ
งั้นก็ต้องเพิ่มเงินลงทุน หรือไม่ก็ต้องเพิ่มผลตอบแทนให้เยอะขึ้น
หุยมันนานน่ะเอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่ไม่ดีกว่าเหรอเผื่อฟลุกถูกรางวัลที่ 1 ได้ 6 ล้านเลยไม่ต้องรอ 30-40 ปีอะ
ก็ได้นะ ถ้าอยากจะลุ้น แต่โอกาสถูกมันก็แค่1ในล้านไง ไม่แน่นะ 60 แล้วอาจจะยังไม่ถูกรางวัลที่ 1 ก็ได้ แต่ถ้าลงทุนด้วยความรู้ เผลอๆอาจจะได้มากกว่า 6 ล้านอีกนะและยิ่งถ้าได้ผลตอบแทน 12% ต่อปีทบต้น ตอน 60มี 16 ล้านเลยนะ และถ้าเราลงทุนเก่งขึ้นแล้วเนี่ย เราก็เพิ่มเงินลงทุนให้มากขึ้นได้อีก อาจจะมี 6 ล้านเร็วกว่าที่คิดก็ได้ แต่ถ้ายังอยากจะลุ้นจริงๆก็ซื้อติดไว้งวดละใบก็ได้
เพื่อนๆเคยถูกรางวัลที่ 1 กันไหมคอมเมนต์บอกกันได้นะ ถ้าชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ